โอเค สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอ่านหนึ่งในบทความของนายห้างทองเทียมวัฒนานะครับ ขอสักครู่นะ อันนี้ของแกรนนะครับ จะช่วยในการขับถ่าย แต่เวลาฉีก รูที่ฉีกจะอยู่ตรงสีเขียวนี้นะครับ ผลใสๆ นี่ มันจะเป็นเจลลี่เขียวๆอย่างนี้ นี่ครับ ก็กินทุกเช้านะครับ เพื่อให้มีการขับถ่ายอย่างน้อย หนึ่ง หนึ่งวันต่อครั้งนะครับ ก็จะดีมาก แต่ถ้าหากใครไม่สะดวกถ่ายทุกวันก็ อาจจะอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ โอเค ผมขออนุญาตครับ ปรัชญาอันเป็นสัจจะห้าประการ ในหัวข้อก็คือ หนึ่ง ความอดทน สอง รักษาเครดิต สาม คบคนดี สี่ อย่าเอาเปรียบใคร และ ห้า ไม่สร้างศัตรูนะครับ หนึ่ง เรื่องความอดทนขยันนะครับ เราควรจะพยายามทำงานหนักไปก่อน แล้ว คิดว่าสักวันมันจะสบายทีหลังนะครับ เพราะว่า งานมันไม่ใช่เบาขึ้นเพียงแต่ว่าพอเรารู้จักเรียนรู้การทำงานแล้ว เราก็จะพยายามหาทริคหาวิธีที่จะทำงานให้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และเมื่อเกิดความพร้อม มันก็จะง่ายกับคุณนะครับผม ข้อที่สอง เรื่องรักษาเครดิต คนเป็นคนก็ต้องรักษาเครดิต อย่าคิดโกหก อย่าคิดคดโกง หรือผิดคำสัญญานะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญ เมื่อรับปากใครแล้วก็ควรจะทำให้ได้ หากทำทำไม่ได้ อย่าไปรับปากเป็นเด็ดขาด การเป็นคนรักษาสัจจะก็ทำให้เราดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ ระยะยาวก็เป็นความสบายใจของเราเองด้วยนะครับ สาม การคบคนดีนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขา ชักจูงเราไปในทางที่ไม่ดี คนเรา หากอยู่ในหมู่คนที่ไม่ดี แม้เราจะเป็นคนดีแต่สุดท้าย มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่แบบ เราไขว้เขวได้ แล้ว บางทีก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร ก็คนรอบๆข้างก็เป็นอย่างนี้ ก็ อาจจะทำให้เราไปในทางที่ไม่ดีได้นะครับ ข้อที่สี่ครับ อย่าเอาเปรียบใคร การเป็นนักธุรกิจเราไม่ควรเอาเปรียบใคร การขายของนะครับ ก็ควรจะขายของที่ดีมีคุณภาพ ส่วนเรื่องการมีน้ำใจก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การบริหารพนักงานอย่างเข้าใจในความต้องการเจริญเติบโตของพนักงานทุกคน คือการไม่เอาเปรียบก็คือไม่เอาเปรียบทั้งลูกน้อง ไม่เอาเปรียบทั้งลูกค้า คน ข้อห้าและข้อสุดท้ายครับผม คือไม่สร้างศัตรู แม้จะเป็นการแข่งขันในทางธุรกิจ ต้องจำไว้ว่ามีแต่คู่แข่งไม่มีคู่แค้น การทำให้คนขุ่นเคืองใจย่อมทำให้พวกเขาเกิดความโกรธแค้น และเมื่อนั้นเขาอาจจะพยายามคิดหาทางแก้แค้นอยู่กับเรา ยิ่งโลกสมัยนี้นะครับ คนถูกคนผิดก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนที่คิดว่า ถ้าซ้ำ ถ้าคุณพลาดผมซ้ำคุณแน่ อย่าให้พลาดกัน เดี๋ยวนี้มีเยอะมากครับผม ซึ่งไม่เป็นเรื่องดีสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย จงพยายามผูกมิตรกับทุกคน หรือถ้าหากผูกมิตรไม่ได้ก็ปล่อยวาง ปล่อยเฉย รักษาระยะห่างนะครับ ครับ ยังไงก็ฝาก เอ่อ แกรนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟเบอร์นะครับ ชงกับน้ำดื่ม มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็คนคนให้ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเหลวเป็นเจลนะครับ ยังไงขอบคุณที่เข้ามาติดตามคลิปครับ สวัสดีครับ